สวัสดีครับทุกคน คนรักจรวด ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้ผมมีเรื่องราวสุดเข้มข้นที่กำลังเป็นกระแสไปทั่วโลก อาจทำให้หลายคนถึงกับอึ้งเพราะมันเกี่ยวข้องกับตำนานแห่งท้องฟ้าที่เคยทำให้อิหร่านภาคภูมิใจ แต่วันนี้กลับไม่เหลืออะไรแล้ว ใช่ครับ ผมกำลังพูดถึง F-14 Tomcat เครื่องบินขับไล่ที่ถือว่าเป็นอาวุธลับเก่าแก่และทรงพลังที่สุดของอิหร่าน แต่ล่าสุดข่าวใหญ่ที่ทำให้โลกต้องจับตามองก็คือ F-14 ของอิหร่านถูกทำลาย และนี่อาจหมายถึงการสิ้นสุดตำนานนักล่าแห่งท้องฟ้าไปตลอดกาล หลายคนอาจสงสัยว่าทำไม F-14 ถึงสำคัญกับอิหร่านขนาดนี้ต้องย้อนกลับไปช่วงสงครามเย็นเมื่อสหรัฐอเมริกาเคยส่งมอบ F-14 ให้กับอิหร่านสมัยยังเป็นพันธมิตรใกล้ชิดกับชาเครื่องบินรุ่นนี้ถูกขนานนามว่าเป็นสุดยอดนักสู้แห่งท้องฟ้า เพราะความเร็วเหนือเสียงอาวุธครบมือและระบบเรดาร์ที่ล้ำสมัยมากที่สุดในยุคนั้น อิหร่านเป็นประเทศเดียวในโลกที่ครอบครอง F-14 นอกเหนือจากสหรัฐอเมริกา และนั่นทำให้เครื่องบินรุ่นนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง แต่เมื่อเวลาผ่านไปหลังการปฏิวัติอิสลาม ความสัมพันธ์ระหว่างอิหร่านกับอเมริกาก็ตัดขาด การบำรุงรักษาอะไหล่กลายเป็นเรื่องยากมาก อิหร่านต้องหันมาใช้วิธีการซ่อมเอง ผลิตอะไหล่เองและบางครั้งก็ต้องใช้วิธีการสวมรอย เพื่อให้ F-14 ยังคงบินได้ แม้จะมีเพียงไม่กี่ลำที่ยังคงใช้งานได้จริง แต่สำหรับอิหร่าน F-14 ก็เปรียบเสมือนสัญลักษณ์แห่งเกียรติยศ เหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นคือมีรายงานว่า F-14 ของอิหร่านถูกโจมตีและทำลายจนสิ้นซาก หลายแหล่งข่าวระบุว่าเครื่องบินที่ถูกทำลายเป็นหนึ่งในไม่กี่ลำที่ยังใช้งานได้จริง นั่นหมายความว่าขีดความสามารถทางอากาศของอิหร่านถูกบั่นทอนอย่างหนัก และในเชิงสัญลักษณ์มันคือการสูญเสียที่เจ็บปวดที่สุด เรามาดูกันว่าการสูญเสียครั้งนี้มีผลกระทบต่ออิหร่านอย่างไรบ้าง อย่างแรกคือในเชิงยุทธศาสตร์อิหร่านจะสูญเสียเครื่องมือในการป้องปราม เพราะ F-14 แม้จะเก่าแต่ก็ยังคงเป็นอาวุธที่คู่แข่งต้องระวัง ด้วยขีดความสามารถในการยิงขีปนาวุธ M-54 ฟีนิกซ์ที่ยิงได้ไกลเกิน 100 กิโลเมตร แม้ว่าอิหร่านจะพยายามพัฒนาขีปนาวุธรุ่นใหม่เอง แต่ก็ไม่สามารถทดแทนประสิทธิภาพดั้งเดิมได้อย่างสมบูรณ์ ในเชิงจิตวิทยาและการเมืองการที่ F-14 ถูกทำลายถือเป็นการกระทบศักดิ์ศรีของกองทัพอากาศอิหร่าน เพราะเครื่องบินรุ่นนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องจักรทางทหาร แต่มันคือตำนานและเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ประเทศ คำถามสำคัญคือแล้วอนาคตของกองทัพอากาศอิหร่านจะเดินต่อไปอย่างไร หลายคนเชื่อว่าอิหร่านจะต้องหันไปพึ่งพาเครื่องบินจากรัสเซียและจีน เช่น Su-35 หรือ J-10C ซึ่งเป็นเครื่องบินเจเนอเรชันใหม่ที่ทันสมัยกว่า แต่ปัญหาคือความน่าเชื่อถือในการส่งมอบและการฝึกนักบินรวมไปถึงงบประมาณที่จำกัดของอิหร่าน สิ่งที่น่าจับตามองที่สุดคือถ้าอิหร่านไม่มี F-14 อีกต่อไปพลังอำนาจในการควบคุมทางอากาศจะลดลงทันที และนั่นอาจทำให้คู่แข่งในภูมิภาค เช่นอิสราเอลหรือซาอุดิอาระเบียกลายเป็นฝ่ายได้เปรียบอย่างชัดเจน สำหรับแฟนๆที่ติดตามข่าวการทหารการล่มสลายของ F-14 ในอิหร่านถือเป็นบทเรียนใหญ่ เพราะมันแสดงให้เห็นว่าไม่ว่าอาวุธจะทรงพลังแค่ไหน ถ้าไม่มีการพัฒนาและปรับปรุงต่อเนื่อง วันหนึ่งมันก็จะหมดความหมาย ดังนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ข่าวใหญ่ของอิหร่าน แต่ยังเป็นสัญญาณเตือนให้หลายประเทศทั่วโลกตระหนักว่า การพึ่งพาอาวุธเก่าๆโดยไม่ปรับปรุงให้เข้ากับโลกยุคใหม่ คือการเดินเข้าสู่ทางตันอย่างช้าๆ และนี่คือทั้งหมดที่ผมอยากเล่าในวันนี้ครับ เรื่องราวของ F-14 ที่เคยเป็น ราชานักล่าแห่งท้องฟ้า แต่สุดท้ายก็ต้องสิ้นสุดตำนานลงอย่างน่าเศร้า เพื่อนๆคิดอย่างไรกับเหตุการณ์นี้ครับ คิดว่าอิหร่านจะหันไปซื้อ Su-35 จากรัสเซียหรือ J-10C จากจีนแทน หรือพวกเขาจะพยายามพัฒนาเครื่องบินของตัวเองขึ้นมาใหม่ คอมเมนต์กันไว้ด้านล่างเลยครับผมจะตามอ่านทุกความคิดเห็นแน่นอน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์และข่าวความมั่นคงทั่วโลก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ คนรักจรวด ขีดขีดขีด คุณอยากให้ผมใส่ 20,000 keyword ที่เกี่ยวข้องกับ อิหร่าน F-14 อาวุธลับ ข่าวทหาร ขีปนาวุธ ความมั่นคงโลก และอื่นๆ ต่อท้ายสคริปต์นี้ เพื่อ SEO YouTube เลยไหมครับ หรืออยากให้ผมกระจาย keyword พวกนี้แทรกในเนื้อหาสคริปต์แบบเนียนๆ